สวัสดีค่ะ มาม่าซิลมาแล้วค่ะององวันนี้มาม่าซิลมารีวิวอะไรนะคะ วันนี้มาม่าซิลจะมารีวิวสบู่เหลวค่ะทำไมถึงจะมารีวิวสบู่เหลวอะไรกันป่านนี้ละแม่เอ้ยลูกก็เริ่มจะโตแล้ว มันมีเรื่องอย่างนี้ค่ะ พอดีว่าได้มีโอกาสไปดู YouTube ของน้องอิงนะคะ ตึ้งน้องอิงเนี่ยเป็นผู้ที่รีวิวเครื่องสำอางต่างๆนานาเนี่ยโดยพิจารณาจากส่วนผสม ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยรู้สึก inspire มากๆเลยว่าแบบเฮ้ยบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่แล้วแหละ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอาจริงๆรู้เรื่องของตัวเองแล้วว่าใช้อะไรบ้างอะไรดีไม่ดี อยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราเลือกให้ดีที่สุดสำหรับลูกแล้วเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า ก็เลยอยากจะมาขอพลิกหลังกล่องของลูกดูบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่เราจะมาพลิกหลังกล่องเนี่ยก็เป็นสบู่เหลวที่สามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยไม่ได้เป็นอะไรที่พิเศษนะคะ เพราะว่าเราอยากจะลองสิ่งที่แบบเฮ้ย heavy marketing ต่างๆ นานาเนี่ยนะคะ มีอันไหนแกงเราจริงๆ หรือว่าอันไหนมันดีจริงๆ กันแน่ค่ะ เราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์หรือแพทย์นะคะ เรารีวิวจากการหาข้อมูลของส่วนผสมต่างๆ การรีวิวไม่ได้มีการทดลองและเป็นการรีวิวตามประสบการณ์ส่วนตัวของแม่แมวน้ำเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ คุณแม่ขอขึ้นชาร์ตก่อนเลยนะคะ ชาร์ตที่เราเนี่ยจะมารีวิววันนี้เนี่ยนะคะ จะมี Product ทั้งหมดเนี่ยห้าตัวนะคะ ซึ่งเป็นของที่เราซื้อได้จากในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ สาเหตุที่เราเอาตัวที่มันมีแต่เฉพาะในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ลำบากมากเกินไป แล้วก็เออมันเป็นสิ่งที่เราหาซื้อได้เนอะแบรนด์แรกนะคะก็คือโคโดโมแล้วก็มีดีนี่ออร์แกนิกดีนี่นิวบอร์นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็แคร์ค่ะ คือจริงๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ย เราชอบโคโดโมมากๆเลย แล้วก็ใช้กับลูกมาโดยตลอดหลังๆเนี่ยก็มีใช้ดีนี่บ้างนะคะ แล้วก็มีใช้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันบ้างนะคะ ก็มีมีใช้ใช้ใช้บ้าง จริงๆตอนนี้นี่ใช้อะไรอีกอะเออหลายอย่างเลยเหมือนกันนะของลูก เพราะว่าบางครั้งมันมีอะไรลดเราก็แบบซื้อมาใช้ จริงๆแล้วเนี่ยที่เรามาทำการรีวิวเนี่ยนะคะ เราก็เลือกเฉพาะแบรนด์ที่มันมีในท้องตลาด เพราะว่าเราคิดว่าแบบมันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า ถ้าเราไปหาแบรนด์แบบมหัศจรรย์มาก็อาจจะไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ แต่ก็เป็นความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวล้วนๆนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีใดๆ แบบไม่โกรธกันนะคะ เราดูตาม ingredient จริงๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจนะคะว่า เออเรามารีวิวเรื่องอะไรเราต้องเข้าใจก่อนว่าในส่วนผสมทั่วไปของสบู่เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า อย่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของน้ำเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่เลย water ถ้าเกิดทุกคนดูข้างหลังนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ humectant ก็คือสารที่ให้ความชุ่มชื้น surfactant สารที่ใช้ทำความสะอาดนะคะ preservative fragrance หรือว่าน้ำหอม แล้วก็สุดท้ายก็แบบต่างๆนานาอันอื่นอาจจะเป็นส่วนผสมที่เรียกว่าทำให้มันยึดเกาะกันได้ค่ะ ซึ่งขอขึ้นชาร์ตตามนี้เลยแล้วกันนะคะ ชาร์ตเนี่ยนะคะก็จะมีตามนี้ตามที่เราทำมานะคะหนึ่งก็คือจะมีเรื่องของแบรนด์ variant เพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยบางครั้งมันก็จะมีหลาย variant ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น variant ที่เราใช้ในการรีวิวนะคะ ingredient ทั้งหมดที่เราเอามาจากด้านหลัง ในส่วนที่เราแยกออกมาว่า humectant มีอะไรบ้าง surfactant มีอะไรบ้าง fragrance มีอะไรบ้าง preservative มีอะไรบ้าง แล้วก็ others ต่างๆ มียังไงบ้างนะคะ ก็เซอร์ไพรส์มากเหมือนกัน ทุกแบรนด์มีน้ำหอมจ้า ทุกอันมี fragrance นะคะ ก็มันจะเขียนเลยว่าเป็น fragrance แต่ว่าถ้าเกิดดูเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างตัวล่างๆ หมายความว่ามันไม่ได้ใส่ในจำนวนเยอะ แต่ก็แต่ก็มีสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่มีน้ำหอมเลยอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยแบรนด์ที่เราเห็นในท้องตลาดเนี่ย ทุกแบรนด์มีนะคะ อันที่สองก็คือ Dini Organic เนี่ยมีสารที่ให้ความชุ่มชื้นจากสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีพวกแบบว่า natural extract เยอะมาก ถ้าเกิดใครที่เป็นคนสายชอบอะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ อันที่ สาม ที่เราได้จากชาร์ตนี้นะคะ ก็คือ Johnson and Johnson เนี่ยจริงๆเนี่ยใช้สารที่เรียกว่า surfactant หรือว่าตัวทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวที่เป็น humectant หรือว่าตัวเก็บกักความชื้นเนี่ยนะคะค่อนข้างน้อย คือจริงๆมีอย่างเดียวแหละคือกลีเซอรีนนะคะ ถ้าเราดูในชาร์ตเนี่ยมันจะขึ้นค่อนข้างตั้งแต่เป็นตัวแรกๆ หมายความว่าเขาน่าจะใช้จำนวนเยอะเหมือนกัน ซึ่งกลีเซอรีนก็เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นที่ดี ถ้าเกิดใครอยากจะได้อะไรที่ simple ไม่ต้องเยอะ จริงๆตัวนี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์ก็ได้ แล้วก็จอร์นสันก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนใช้กันมานานนะคะ สี่ Care Extra Sensitive นะคะ อันนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์มากจริงๆ ปกติไม่เคยใช้เลย แล้วก็แต่เออ ก็ไปเห็นในในซูเปอร์แล้วก็ลองซื้อมาดู เพราะว่าจริงๆ Care เราจะชอบนึกถึงแป้งมากกว่า แล้วก็เซอร์ไพรส์มากว่าจริงๆ เนี่ยมันมีingredient ค่อนข้าง simple มากๆ เลย ทั้งทำให้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นความรู้ที่เราได้จากจากน้องอิงเนี่ยแล้วนะคะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดมันมีส่วนผสมน้อยเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ลดการระคายเคืองได้เยอะกว่า สรุปนะคะ แล้วแม่แมวน้ำใช้อะไรจ๊ะ แม่แมวน้ำใช้โคโดโมะค่ะ ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นเพราะว่าตั้งแต่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละนะเป็น marketing คือเวลา marketing เด็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแจกจากที่โรงพยาบาลเนาะได้เป็นแพ็คมาเลย ก็คือใช้มาตั้งแต่โรงพยาบาลแล้วเราเองเนี่ยเคยไปใช้แชมพูใช้สบู่ที่เป็นแบบออร์แกนิกจ๋าบอกมาเลยแบรนด์ฝรั่งเศสแบรนด์ไทยอะไรที่เขาบอกว่าออร์แกนิกอะเราเคยใช้มาแล้วแล้วลูกเราอะ ผดขึ้น แล้วเราก็เลยแบบไม่ได้ใช้พวกนั้นอีกเลย แล้วเราก็เลยกลับมาใช้แบบ simple simple ของแบบ ที่เราเคยใช้ที่โรงพยาบาล เพราะว่าลูกเราไม่แพ้ เราก็เลยรู้สึกว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ ก็ลองว่าลูกเราเนี่ยใช้ตัวไหนแล้วมันไม่แพ้ แล้วมันเหมาะกับลูกเรา เพราะว่าบางอย่างเนี่ยสำหรับคนคนนึงอาจจะใช้แล้วดี อย่างแบบแบรนด์ที่เราเคยเคยลองใช้เนี่ยโอ้เราซื้อเยอะเหมือนกันนะ เราซื้อแบบเป็นเซตเลยทุกสิ่งทุกอย่างน้ำยาซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาหมดเลย แล้วก็แบบสรุปคือลูกผดขึ้น แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็มาใช้ของแบบจริงๆแบบธรรมดาธรรมดาที่หาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงเท่าด้วย ก็ก็เป็นบุญของแม่ที่ไม่ต้องซื้อของแพงนะคะ แต่ก็แค่อยากจะบอกให้เข้าใจว่าในบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็หวังว่ารีวิวอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราให้ลูกใช้ตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีข้อดี และมันมีอะไร extra ที่มันแบบเอ้ยเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะรู้อะไรหรือว่าอยากจะให้เราลองพลิกหลังกล่องอะไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถมาบอกได้นะคะ ยังไงวันนี้แม่แมวน้ำไปกันนะจ๊ะ